สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้พระราชประวัติ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งท่านเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งในอาณาจักรอยุธยา ซึ่งมีอายุยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีพระมหากษัตริย์ไปทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้พระราชประวัติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกันนะคะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีพระนามเดิมว่าพระราเมศวร เป็นพระโอรสของพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา และพระมารดา คือพระราชธิดาของสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สอง แห่งอาณาจักรสุโขทัยนั่นเองค่ะนั่นหมายความว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงมีสองเชื้อสายของสองอาณาจักรนะคะ ก็คือเชื้อสายสุวรรณภูมิ จากพระราชบิดา และเชื้อสายราชวงศ์พระร่วง จากพระราชมารดานั่นเองค่ะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก่อนที่จะครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา ต่อจากพระราชบิดาได้ครองเมืองพิษณุโลกมาก่อนนะคะ หลังจากที่พระราชบิดาสวรรคต ท่านก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่แปดแห่งอาณาจักรอยุธยาค่ะ ซึ่งในขณะนั้น อาณาจักรล้านนาก็ได้พยายามที่จะแผ่อำนาจลงมาถึงอยุธยา ก่อนหน้านั้น อาณาจักรอยุธยาและอาณาจักรล้านนาก็ยังไม่ได้ทำสงครามด้วยกันนะคะ จนกระทั่งพระยายุทธิธีระเป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่สี่แห่งสุโขทัย และก็มีความหวังว่าจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เนื่องจากเคยทำการตกลงกับพระบรมไตรโลกนาถตั้งแต่ครั้งยังดำรงเป็นพระราเมศวร และน่าจะเคยให้สัญญากันไว้ว่า หากพระราเมศวรได้ขึ้นครองราชย์ก็จะให้พระยายุทธิธีระเป็นมหาอุปราช มหาอุปราชนี่ก็จะมีลักษณะก็คือเป็นรัชทายาทจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากกษัตริย์ลำดับปัจจุบันนั่นเองค่ะ แต่เมื่อพระบรมไตรโลกนาถได้ขึ้นครองราชย์ก็กลับมิได้แต่งตั้งให้พระยายุทธิธีระเป็นมหาอุปราชอย่างที่เคยสัญญากันไว้ แต่แต่งตั้งให้พระยายุทธิธีระเป็นเพียงพระยาสองแคว หรือพระยาเมืองพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีได้มีศักดิ์มีสิทธิ์เท่ากับกษัตริย์แห่งเมืองใดๆ เป็นเพียงขุนนางเท่านั้นค่ะ ทำให้พระยายุทธิธีระ เริ่มเอาใจออกห่างจากอาณาจักรอยุธยา หันไปเข้ากับอาณาจักรล้านนา ในยุคของพระยาติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนานั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จัก เรื่องราวของพระยาติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนากันบ้างนะคะ พระยาติโลกราช เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสามฝั่งแกน นั่นก็คือท่านเป็นพระโอรสของกษัตริย์ล้านนา มีพี่น้องทั้งหมดสิบพระองค์ค่ะ ท่านเป็นราชบุตรคนที่หก นั่นเป็นที่มาของชื่อว่าติโลกราช มาจากคำว่าลก แปลว่าหก พระยาติโลกราชพระองค์นี้นะคะ ได้ครองราชย์เป็นกษัตริย์ล้านนา โดยการชิงราชสมบัติมาจากเจ้าสามฝั่งแกน นั่นก็คือชิงราชสมบัติมาจากพระราชบิดาของตนเองนั่นเองค่ะ อาณาจักรล้านนาในขณะนั้นก็มีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ เมื่อพระยายุทธิธีระได้ไปเข้ากับอาณาจักรล้านนา ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ใหญ่และแข็งแกร่ง ทัดเทียมกับอาณาจักรอยุธยาในขณะนั้น เพื่อหวังให้พระยาติโลกราชเข้าตีเมืองพิษณุโลกและสุโขทัย ให้มาอยู่ในอำนาจการปกครองของอาณาจักรล้านนานั่นเองค่ะ พระยาติโลกราช ก็มีความถูกชะตาและรักใคร่พระยายุทธิธีระ แต่งตั้งให้พระยายุทธิธีระเป็นราชบุตรบุญธรรม และยังให้ครองเมืองในปกครองของอาณาจักรล้านนาอีกด้วยค่ะ พระยายุทธิธีระได้ยุยงให้พระยาติโลกราชยกทัพไปตีพิษณุโลก ทั้งสองได้คุมทัพไปตีพิษณุโลกและเข้าตีศรีสัชนาลัย แต่ศรีสัชนาลัยสามารถป้องกันไว้ได้ ทำให้ทัพพระยาติโลกราชและพระยายุทธิธีระต้องยกทัพกลับไปยังล้านนา เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น พระบรมไตรโลกนาถจึงได้ย้ายสถานที่ประทับจากเคยประทับ ณเมืองอยุธยาก็ย้ายมาเมืองพิษณุโลก เพื่อเป็นเกราะป้องกันการลุกรานของอาณาจักรล้านนานั่นเองค่ะ ต่อมาพระยาติโลกราช ก็ได้แกล้งปล่อยข่าวลือว่า ทัพพญาติโลกราช และพญายุทธิธีระ ยกทัพไปตีเมืองอื่นทางตอนเหนือของล้านนา ทำให้อาณาจักรล้านนาขาดกษัตริย์และแม่ทัพในการปกครองอาณาจักร ทำให้พระบรมไตรโลกนาถพร้อมด้วยพระราชโอรสคือพระอินทราชาก็ได้ยกทัพเข้าตีล้านนา โดยการเข้าโจมตีณเมืองลำปางก่อน แต่เมื่อไปถึงเมืองลำปาง ทัพพระบรมไตรโลกนาถและพระอินทราชา ก็ต้องพบกับทัพของพระยายุทธิธีระ ซึ่งไม่ได้เป็นไปดังที่ข่าวลือว่าได้ปะทะกันชนช้างกันทำให้ พระอินทราชา พระราชโอรสของพระบรมไตรโลกนาถต้องพระแสงปืนสวรรคตในสงครามครั้งนั้นค่ะ ทำให้ทัพอยุธยาต้องถอยกลับไปยังเมืองอยุธยา พระยาติโลกราชและพระบรมไตรโลกนาถเป็นกษัตริย์ที่มีความแข็งแกร่ง ต่อกรกันทำสงครามกันบ่อยครั้งมิใช่แค่ครั้งที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้นทั้งล้านนาและอยุธยาก็ยังยกทัพ ผลัดกันแย่งชิงดินแดนกันอีกหลายครั้ง ดังตัวอย่างเช่น พญาติโลกราชได้ยกทัพไปตีเมืองพง ทำให้พระบรมไตรโลกนาถฉวยโอกาสเข้าตีเมืองแพร่ แต่พญาติโลกราชก็กลับมาป้องกันไว้ได้ทัน ทำให้พญาติโลกราชตามทัพพระบรมไตรโลกนาถไปถึงเมืองพิษณุโลก แต่ก็ไม่สามารถเข้าตีเมืองพิษณุโลกได้ ทำให้พญาติโลกราชหันไปตีเมืองศรีสัชนาลัยแทน ทำให้เจ้าเมืองศรีสัชนาลัยต้องยอมสวามิภักดิ์แก่ทัพล้านนา ทั้งศรีสัชนาลัยและสุโขทัยจึงตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรล้านนา แต่ต่อมาพระบรมไตรโลกนาถก็สามารถยกทัพไปตีเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยกลับคืนมาได้ค่ะ แสดงให้เห็นว่าทั้งพญาติโลกราชและพระบรมไตรโลกนาถมีความแข็งแกร่งและความเข้มแข็งของอาณาจักรสูสีกันมากๆค่ะ แต่หลังจาก ที่พระบรมไตรโลกนาถได้สุโขทัยและศรีสัชนาลัยกลับมาแล้ว ก็ไม่ได้ทำสงครามกับอาณาจักรล้านนาอีกเลย จนกระทั่งพระยาติโลกราชและพระบรมไตรโลกนาถสวรรคตนั่นเองค่ะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สวรรคตเมื่อพ.ศ. ส องพันสามสิบเอ็ด รวมพระชนมพรรษา ห้าสิบเจ็ด พรรษา ณ เมืองพิษณุโลกค่ะ ซึ่งท่านได้อยู่ ที่อาณาจักรอยุธยาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี และประทับที่เมืองพิษณุโลกอีก ยี่สิบ ปี รวมการครองราชย์ทั้งหมด สี่สิบ ปี ผู้ที่ขึ้นเป็นกษัตริย์ของอยุธยา ต่อจากสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ คือพระบรมราชา ซึ่งพระบรมราชาก็ได้ครองอาณาจักรอยุธยาอยู่ก่อนแล้ว เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถประทับณเมืองพิษณุโลกค่ะ พระบรมราชาขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ลำดับที่เก้า ใช้พระนามว่าพระบรมราชาธิราชที่สามค่ะ และนี่ก็เป็นพระราชประวัติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกษัตริย์ลำดับที่แปดแห่งอาณาจักรอยุธยา หลังจากนี้นักเรียนก็จะได้เรียนพระราชประวัติของกษัตริย์อาณาจักรอยุธยากันอีกหลายพระองค์เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ